เอาเร็ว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 มีกี่ท่าแล้วไม่ปาดูเร็วเร็ว
เหมือนในด้านเรียนอ่ะ
ไหนมีท่าไหนอีกบ้างลูก
ได้ยืนเลยได้ยืนได้ยืน
ไหนหันหน้ามาดูซิคนออกกำลังกาย
เอาได้ได้ยืนได้ยืนได้ยืน
หันหน้ามาด้านนี้หันหน้ามาด้านนี้
มันไม่สั่น
อยู่ตรงนิ้วได้แต่ตรงนิ้ว ยืนด้วยนะยืน เออตายเลยแล้วมาบ่
เออหลอดเลือดขึ้นเหมือนนะ